เนี่ยบินหน้าแตกหัก ครับ
อืม
เนี่ยแตกหักเยอะไอ้สุรชาติเอาไปเยอะนี่แตกดูด้วยนะนี่ก็หักเนี่ย บิน นี่ก็ หักนี่ก็ลองดูนะขึ้นกล้องดูนะแตกหักนะ เห็นไหม เห็นเนื้อไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูเนื้อที่แตกดิ
ครับ
เห็นไหม ถ้ามันนั้นมันก็ต้องเป็นปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้
น่ะได้แดงอีกแล้วนะ
ครับ
เห็นไหม เนี่ยที่แตกเนี่ย คุณดูสิ
โอ้นี่สวย
เก๋ไหมล่ะน่าดูแตกดูนั่นน่ะ
เป็นข้างๆที่แตกหัก
ใช่ครับใช่ที่แตกอ่ะ นะแค่เราไปขึ้นคอแบบนี้เนี่ยสุดยอดเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับภาพที่ไม่แตก
ครับ ครับ
แตกหักเนี่ยมันเหมือนกันเลยครับ
โอ้โหเหมือนกันเลย <laughs> เนื้อมวลสาร
เห็นไหมครับอ๋อท่านดูสิเห็นไหม แล้วผมจะนั่นทำไมล่ะเราต้องให้เห็นเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมนี่เส้นผมนี่กลมๆอย่างเงี้ยเส้นผม
อืม ครับ
นะกลมๆแบบนั้นแหละ นั่นแหละเส้นผม
อืม
ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์นะ ก็ปูนเปลือกหอย นะ
นี่ก็แต่งหักสวยมาก
ครับดูสิดูดิ นะ
อ๋อ
ขยับเลยดูสิ <laughs> นู่นนะพัดลมไหม
ครับ
จะมันงอกออกมา
อืม โอ้
เห็นไหมครับนี่คือเราต้องเอาไปศึกษา
ครับ
ศึกษาเนื้อใส่ถุง
ครับ
ศึกษาเนื้อ เนี่ย ดูสิ ดูดิ
อืม
เห็นไหมครับ เอาไปขึ้นคอได้เลย เนี่ย เพราะว่าแคนไซต์เขาขึ้นเนี่ยเขาถึงยุคเขาเรียกครับ
วาวๆใช่ไหมครับอืม
ครับ ถ้าวาววาวเหล็กไหล
อ๋อเหล็กไหล
ที่ดำๆมันถ้าวาวนะจะเหล็กไหลครับ เห็นไหมเห็นไหม ดูองค์ไหนชี้เลยดูองค์ไหน ดูเนื้อไหน มีค้าขาย ดูที่บิดเลยเนี่ยองค์เนี้ย
อืม
เนี่ยบิดเลยเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ดูดินะ โอ้โห เป็น บิดมองไม่ได้ทำไม่ได้ นี่ดูองค์นี้นะดูองค์นี้นะองค์นี้สวย เห็นไหม นู่นทองคำนั่นนะทองนะครับนั่นนะ
อ๋อ
เกศ
ครับ
นู่นเกศครับนั่น นะ ใบหน้า แตกเนี่ย นะ
อืม
วงแขนเนี่ยวงแขนเห็นไหม เนี่ยวงแขนนะครับเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพูดถึงนะช่างเขาเก่งนะ
ครับ
เขาทำบล็อกนี่สวยงามมากเลยครับ เห็นไหมเนี่ย สวย
ฮัลโหลครับอ้วนครับผม ฮัลโหลครับผมสัมภาษณ์อยู่ครับผม โอเคครับผม โอเค ภรรยาไปไหว้เชียงใหม่ครับ
อ๋อดวงนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยดูแตกเลย
แบบแตกหัก
โอ้โห แต่พุทธคุณนะ
อืม
เห็นไหม นะครับ
มวลสาร
เนื้อวัดระฆังกับเนื้อบางขุนพรหมไม่เหมือนกันนะ
ฮะ
เนื้อวัดระฆังจะแกร่งกว่ายุคต้นนะยุคต้นเนี่ยเนื้อจะแกร่งแบบแต่อยู่ที่ว่าการผสมน้ำอ้อย
อืม
ยุคต้นเนี่ยจะผสมน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับ
อืม
เนื้อบางทีจากบางองค์เนี่ยอยู่ที่การผสมของมวลสารนะครับท่านจะเอาบางทีกายศาสตร์บ้าง นะครับจะเอาอะไรบ้างมาผสมแล้วท่านฉันไม่หมดนะครับแล้วจะแกล่ง ยุคต้นเนี่ยผสม น้ำอ้อยเคี่ยวแล้วนะเนื้อจะออกล้าวๆหน่อยยุ่ยๆหน่อยนะครับไม่แกร่งเหมือนกับพระยุคกลางพระยุคกลางเนี่ยน้ำมันตังอิ้วพระยุคกลางเนี่ย2390ถึง2400พระยุคต้นพระยุคต้นน่ะ2400ถึง2413ที่สมเด็จเอามาใส่บรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมพระยุคปลาย
อืม อืม ครับ
นะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมดูเนื้อสิดูเนื้อสินะ
โอ้โห
เนี่ยองค์นี้เราต้องดูก่อนว่าเป็นยุคไหนเราต้องดูที่ เส้นบังคับพิมพ์
ครับ
นะครับเราต้องดูที่เส้นบังคับพิมพ์ก่อนว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ เนื้อแบบนี้ก็เหมือนกับ น้ำอ้อยถ้าเหลืองๆหน่อยก็เนี่ยแตกเลยไหมรอยแตกเลยนะ
อืม
เนี่ยรอยแตกบางทีรอยแตกเนี่ยเขาจะสัมผัสเขาเองนะสัมผัสเขาเองได้นะครับเขาเชื่อมสัมผัสเชื่อมได้
อืม ครับครับ
ครับ เนื้อเขาจะเชื่อมกันเองได้นะครับเขาจะเหมือนกับเหมือนพระมีวิญญาณนะเนื้อซ่อมเองได้เขาจะมาประสานกันหมดเลยแต่ถ้าพระ
อืม
ยุคกลางยุคกลางยุคกลางยุคปลายเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นแบบน้ำมันตังอิ้ว
ครับ
ครับ น้ำมันตังอิ้ว และเหลืองๆแบบนี้ไม่ใช่ทองนะนี่คือดินแสงอรุณ
อ๋อดินแสงอรุณ
ดินแสงอรุณจากจังหวัดสุโขทัยคือเนื้ออะไรนี่คือเนื้ออะไรนะครับ พระเนี่ย แท้เกเนี่ย การที่ไปประกวดนะบางครั้งก็ยังไม่ชัวร์นะกล้องเครื่องนี้นะสามารถเห็นมวลสารถึงข้างในได้นะครับแต่ชี้ได้เลยว่าพระนี่ถึงยุคไหม นะครับการผิดพิมพ์ไม่ผิดพิมพ์ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกันไม่ผิดพิมพ์
อืม
ตรงนี้ไม่มีเนื้อตรงนี้หายไปไม่เกี่ยวครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาทำบล็อกนิ้วกด
อืม อืม
นิ้วกดนะครับเมื่อทำเยอะๆแล้วนะนิ้วคนเราเนี่ยจะล้า
อืม
ครับจะล้ากดไม่เต็มพิมพ์บ้างไม่เต็มพิมพ์ไม่เต็มบล็อกบ้างแต่ถ้าเซียนนะก็บอกว่าตรงนี้ไม่เห็นมีผิดพิมพ์เกจิสร้างไม่ใช่นะครับ
อืม
สมัยนี้เนี่ยเขาทำด้วยเครื่องจักร ใช่ไหมครับตัดด้วยเครื่องจักรนะครับสมัยก่อนเนี่ยใช้ตอกตัด
ครับ
เนี่ยคุณดูสิเห็นไหม
ครับ
ดูคุณดูเนื้อสิเห็นไหมอย่างเงี้ยปลอมได้ยังไง
อ๋อ
อ่ะคุณดูสิเนี่ยตรงแตกอะเห็นไหมเนี่ยตรงแตกอะเห็นไหม
เจอกล้องมันสวยมาก
ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับมีหมดนะครับมวลสารอะไรเนี่ยมีหมดนะครับเนี่ย บางคนเขาเห็นตรงเนี้ยขาวๆเนี่ย โอ้ยปูนปลาสเตอร์
อ่า
ถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์มันไม่ใช่แบบนี้ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ แน่นๆแบบนี้นี่ปูนปลาสเตอร์
อ่า
ใช่ไหมครับเนื้อจะแน่น ใช่ไหมฮะ
อืมอืมคนละอย่างเลย
นูนปูนเปลือกหอยขอโทษนะครับ อย่างผมที่ต้มวันนั้นน่ะที่ต้มให้คุณดูอ่ะ
ครับ
ผมต้มลง ไลน์ลงเฟซลงเนี่ยผมเก็บไว้เนี่ยองค์เนี่ยต้มเนี่ย
โอ้
ที่วันนั้นน่ะ
ทดสอบกันนะฮะ
ค่าที่ทดสอบต้มมาน้ำร้อนเดือดเดือดไข่สุกอ่ะ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยนะ ก็6 เดือน7 เดือนปีอ่ะ เนื้อเขาจะขึ้นมาเองนะครับ เนื้อเขาจะขึ้นมาเองนี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์รู้สึกว่าจะเป็น พิมพ์เจดี นะครับ พิมพ์เจดีวัดระฆังฝากกู่บางขุนพรหมเดี๋ยวผมจะขึ้นกล้องให้ชม นะดังปงเห็นไหม นะปูนเปลือกหอย เห็นไหมองค์เนี้ยหนามากที่กูวันนั้นเนี่ยก่อนต้ม
อืม
กับก่อนเนี่ยก่อนที่ไม่ต้มอ่ะเห็นไหมครับนะปูนเปลือกหอย นะครับ ป๋าเขาบอกว่าเขาบอกผมว่า เฮ้ยสิทธิ์ สันนิษฐานเหมือนกันเว้ยเราก็เกิดไม่ทันบางครั้งอะนะเราก็ไม่รู้เขาผสมยังไงแต่ป๋าเขาบอกว่าเมื่อเอาพระเนี่ยลงไปในเจดีย์แล้วเนี่ย เจดีย์มันใหญ่นะครับลานใหญ่นะเมื่อเขาใส่ แล้วดาวเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็เอาน้ำปูนเนี่ยครับน้ำปูนเปลือกหอยครับที่เขาแต่เขาไม่ได้เอามาส่วนผสมก็ส่วนผสมแต่น้ำปูนเปลือกหอยเนี่ยที่เขา ผสมน้ำแล้วอะเขาราดในทั่วสมเด็จเนี่ยต้องนึกถึงว่าสักวันหนึ่งน้ำท่วมกรุงเทพพระกูต้อง
อืม โอ
ย่อย้สึก นะครับลาดเมื่อลาดแล้วอะครับเมื่อลาดแล้วอะ เมื่อลาดแล้วเมื่อลาดแล้วเนี่ยปูนเนี้ยก็จะจับเป็นเนื้อเดียวกันแข็ง พอฝนตกน้ำท่วมไหลเข้ามาเจดีย์เอาหินดินทราย เข้ามาปะปนมาพอน้ำแห้งแล้วก็จะจับเป็นขี้กุหนาๆเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นะขี้กุหนาๆคราบหนาๆตะไคร้บ้างอะไรบ้างที่เกาะตามเพดานฝา
อืม
เจดีย์นู่นเนี่ยก็มาไหลมาทับถมกันบางองค์ยังมีขี้ดินติดเลยแข็งกัน แข็งเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วทีนี้เมื่อพอเรามาล้างแล้วนะครับ ล้างชั้นที่หนึ่งแล้ว ขี้ดินออกแล้วที่ผมต้มมานี่มาเจอนี่
อืม อืม
นี่มาเจอนี่เนี่ย ชั้นที่สองนะ
อืม
นี่ชั้นที่สองนะครับที่มาเจอในปูนเนี่ยและชั้นที่สามเนี่ยจะไปเจอเนื้อข้างในเลยเนื้อแบบ เห็นข้างในเลย
ครับ
และปูนเนี่ย บางทีปูนแข็งไม่สามารถออกแล้วขูดจะไม่ออกนะ
เออ
จะบอกให้เป็นแข็งปูนเปลือกหอยคุณก็รู้ยังไม่ใช่ปูน แล้วก็ ไอ้ฐานล่างตรงเนี้ย ฐานล่างสุดเนี่ย ฐานล่างสุดของพระเนี่ยครับ ฐานล่างสุดของพระตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับการเทปูนนั่นแหละ
อืม
การเทปูนเมื่อถึงวัน100-200 ปีนะปูนก็จะ ยุบ
อืม
เหมือนก่อสร้างอะไรครับก่อสร้างแต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยปูนแบบนั้นมันไม่มี
ครับครับ อ๋อ
เหมือนนานนานไป เดี๋ยวนี้ปูนน่ะปูนเราอะนะ5 ปี 10 ปีก็แตกยุบแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกันเลยเห็นไหม เนี่ยที่ผมล้างไง ต้มน่ะเนี่ยองค์เนี้ยต้ม
เออ
เนี่ยปูนเห็นไหม แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยทำไมกำแพงวัดสีขาวล่ะ
ครับ
ป๋าบอกอะ กำแพงวัดสีขาวหมายความว่า ซุ้มกอหมดครับงั้น
โอ
นั่น้น่ะซุ้มกอหมดเห็นไหม เห็นไหมครับน่ะซุ้มกอหมดเลยนะน้ำตาลองค์นี้เยอะมากเห็นข้างในเลยนะครับเนี่ย ทำไมปูไอ้กำแพงวัดขาวล่ะโคสิตรู้ไหมเพราะอะไร ก็เขาเอาปูนเปลือกเขาเปลือกหอยนี่แหละเยอะแยะเยอะแยะเอามาตรงมาตำมา บดกันนู่นกันแล้วละลายน้ำทากำแพงวัด
อืมอืมอืม
คุณเห็นวัดโน่นน่ะล่ะหอยมันเยอะวัดเจดีย์หอยอ่ะ
ครับครับ ครับ
หอยเยอะสมัยก่อนน่ะ
โอ้
ใช่ไหม วัดเจดีย์หอยคุณเห็นไหมล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ ทำเจดีย์ด้วยหอยอ่ะนั่น
โอ
ซุ้มกอนะค้รับนั่น เห็นไหมถ้าเราไม่ล้างถ้าเราไม่ต้มไม่นั่นผม อย่างนี้มันยังไม่ออกเลยแช่น้ำยังไม่ออกต้มยังไม่ออกเลยจริงไหมครับแล้วเราจะมาแล้วเราโห
อืม
อย่าไปเชื่อ พระเนี่ยเอาไป เสียบในหยวกบ้างเสียบใน อะไรไมโครเวฟบ้างอะไรบ้างเอาโอ้ไม่เอาให้ฟรีผมยังไม่เอาเลยไปทำทำไมมันบาปไปเที่ยวหลอกชาวบ้านเขาใช่ไหมครับมันบาปติดตัวตลอดชีวิตนั่นนะครับดำๆอย่างนั้นนะครับเนี่ยเหล็กไหลนั่นนะ
ครับ
เหล็กไหล นะเยอะมากเลยนี่ข้างหลังนะครับเนี่ย
อืม
ดูที่ตรงนี้เห็นไหม
โอ้
มุม
มวลสาร
เชื่ออย่างครับเนี่ยนี่ผมต้ม เนี่ยเป็นนั่นนะเป็นเขาเรียกวันนั้นคุณก็เห็นเนี่ยผมต้มเนี่ยผมส่งให้ดูคุณตะลึงเลยโหแม่งอาจารย์กล้า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ โอ้
อย่าทำถ้าเรามีพระน้อยเราอย่าทำผมมีพระเยอะผมเคยถูกท้าแข่งท้าพนันกับผมนะเอ้ยแม่งพระมึงอะต้มละลายมันมา
ครับ อืม
ไปปักใต้เอ้ยพระมึงอะน้ำยายางอะกัดนะมึงไปเอาของมึงมาด้วยมาเดิมพันกันเลยมา
อืม
ผมยังเอาเป็ดนะผมมาราธนาก่อนนะเอาเป็ดมา กัดให้ดูกันเลยอ่ะ
ครับ
เห็นเนื้อในเลยอ่ะ
ครับ
ครับแล้วอย่าไปทำบ่อยมันไม่ดีมันเข้าตัว
โอ้
ครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวก็ หลังปวด เนี่ยปวดโน่นนี่นั่นมันไม่ดีอะครับมันอย่าเราเหมือนว่าครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแต่การทำเนี่ยคุณต้องไป
อืม ขอเข้ามากรรมมา
ขอขมานะครับถ้าคุณไม่ขอขมานะอย่านะ
โอ้
อย่านะมันไม่ดีอะครับมันเหมือนกับไปดูถูกท่าน
ครับ
นะครับ
ทดสอบนะครับ อันนี้คือเป็นที่แตกแล้วก็ส่องมาจากกล้องแล้วเห็นหมดเลย
นะ
มวลสาร
พระถึงยุคนะครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าพระมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย เก๊
อ๋ออย่างนี้
สมกอเนี่ย ที่ผมให้คุณไปเมื่อกี้เนี่ยอย่างนี้เก๊นะ
ครับ อ๋อ
คุณเห็นอย่างเงี้ยโอ้สวยน่าดูเลยขึ้นกล้องดีครับ
คนละอย่างกันเลย
เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะทำ
ครับเขาจะพยายามทำให้เก่าอ่ะ เขาจะพยายามให้เก่าอ่ะแต่ พระเก๊มันไม่ผ่านกล้องผมหรอกผมซื้อมาเยตีเนี่ยราคาก็แพงนะนี่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ครับ อืม
ไม่ใช่นะครับเนี่ย จะทำให้เก่าจะทำมุมดูไหม ไม่ใช่ดูหลัง
คนละอย่างเลย
เห็นไหมครับแล้วก็เอาของคุณมาตรวจเด็กผิดกัน
ครับ
เนี่ยเอ้ยเห็นนะซุ้มกงซุ้มกอ ไอเอาไว้สวยดีเว้ยแต่พอไปประกวดแล้วเขาก็รับมาสวยเพราะว่าเขาหาเงินเข้า
ครับ อืม
ไงลูกน้องเอ้ยรับไปเลยมันเป็นเราไม่ได้ไปพุทธพาณิชย์ ใช่ไหมครับเอาเมืองรับไปแต่มันเก๊อะ
อืมอืมอืม
มันต้องอย่างนี้มันต้องขึ้นกล้องให้เขาเห็นให้คุณอย่างเงี้ย
อืมชัดๆเลย
ดูไม่ได้ครับเราเป็นพระแท้พระเก๊แต่ชัด
อ๋อ ครับ
กล้องชัด แต่ตรวจไม่ได้ว่าเป็น แผ่นมวลสารเนี่ยจะเห็นถึงแบบนี้ไหม
อืม
ใช่ไหมครับโอ้ยไป อ้าวเขาประกวดได้เขาประกวดไม่ได้เขาประกวดก็ประกวด
อืมอืม
ไม่ใช่อ่ะคุณจะมาเอานี่วัดกันที่ว่าพัดเก๊พัดแท้ไม่ได้
ต้องอย่างนี้ เออ
การวัดนะหนึ่งต้องวัดกันที่คุณตรวจมวลสารทางวิทยาศาสตร์
ครับ
การวัดกันคุณต้องขึ้นกล้อง
ไม่เห็นเลย
ใช่
อืม
อย่าไปเชื่อว่าไอ้เนี่ยแม่งผมไม่เคยเห็นเก๊และอย่าไปเชื่อ ว่า ตรวจแล้วไม่เหมือนของผมมันต้องมีเม็ดตรงนู้นเม็ดตรงนี้เขาไม่ชี้จุดกันแล้วคนชี้จุดนะไม่ใช่เซียน
อืมอืม
เพราะการชี้จุดนะมันชี้ไม่ได้เพราะเขาปั๊มด้วยนิ้ว
อืม
ปั้นเป็นก้อนก้อนก้อนนี่บล็อก อัดเข้าไป และเอาพอขอบพอจะใกล้แห้งหน่อยตอกตัด บางทีเหนื่อยชิบหายวันนี้แม่งกูทำมา20,000 องค์แล้ว10,000 องค์แล้วเหนื่อยละ เต็มบล็อกไหม
อืมอืมอืม
มันก็ไม่เต็มบล็อกไงครับจริงไหมอ้าวท่านจริงไหม
อืม
ไม่เต็มบล็อกแล้วมันชี้กันไม่ได้
ครับ
พระเนี่ยนู่นขึ้นกล้องนู่น
อย่างนี้ชัวร์กว่า
อย่าไปสนใจ นะครับเนี่ยขนาดเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยผมยังเก็บไว้เลย
เอามาวิจัยใช่ไหมฮะ
นี่คือพุทธคุณเนี่ย สุดยอดขนาดเม็ดเล็กเนี่ยผมยังเก็บไว้เห็นไหมเนี่ยเอาผมขึ้นกล้องให้ดูเม็ดเล็กนิดเดียวนี่คือสุดยอดเนี่ยบางคนเนี่ยนะล่วงๆอย่างเงี้ยเขาไม่ทิ้งลงพื้นนะเขากิน
อ๋อ มีการเก็บรักษาไว้ โอ้ โอ้
ครับเขากินครับ
โอ้โห เมื่อกี้นี้ที่เล็ก
น้ำมนต์เนี่ยที่ผมแช่เมื่อกี้เนี่ย
ๆครับ
ผมกินนะ
เออ เมื่อคนสมัยก่อนโบราณเขาก็กิน
ใช่ครับ
กัน
บางองค์เนี่ย ที่บางองค์เนี่ยขอบที่เป็นรอยขอบบิดไม่มีนั่นน่ะเขาฝน
อืม
เป็นโรคไงไม่มียารักษาโรคโรคหาหิวาตกโรค อาหิวาตกโรคสมัยก่อนขี้ลงขี้ไหลตายกันเป็นเบื่อมันก็เหมือนโรคโควิดสมัยนี้แหละครับใช่ไหมครับ100 ปีเป็นครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวก็เวียนมาอีกคอยดูก็แล้วกัน
อืม
นะครับอ้าวแล้วคุณดูทีเนี่ย
อืม โอ้เนื้อเหมือนกันเลย
ก็ดูเนี่ยนิดเดียวเองนะครับดูนะคุณดู
โอ้ โห
เนี่ยแตกเนี่ย ถ้าปูนพลาสเตอร์มันจะขาวนั่นพระเขาเรียกว่าพระเพิ่งโรงงานก็ทำเนี่ยผมยังเก็บไว้เลยครับเนี่ย
อ่า
นะ
นี่จากชิ้นนี้นะชิ้นเล็กๆเนี่ยนะที่อาจารย์ตอนนี้อาจารย์ทดสอบให้ดูอยู่เนี่ย
ครับเนี่ยดูดิครับ เคี้ยวไปเลย ท่านโถนั่นแหละรักษาโรคได้เคี้ยวกินไปเลยน้ำเนี่ยผมยังเห็นว่าเราอย่าไปเททิ้ง
เออ
ครับไอ้นั่นที่เททิ้งมันพระปลอมพระใหม่ผมกินไปแล้วเห็นไหมนั่นนี่ก่อนนี่เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
อืม
ดูชิ้นนี้ก่อนเคี้ยวยังไม่ออกนะภาษาแล้วบอกแล้วมันโหพระมัน150 กว่าปีอ่ะ200 ปีอ่ะหินแล้วอ่ะ
แข็งมากแข็งมาก
เชื่อยังเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ ผมไม่ได้ล้างนะผมล้างชุดนั้น
อืม
ชุดที่สวยๆเนี่ยนี่ป่าล้าง เนี่ยป่าล้างครับเนี่ยล้างหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมีคนจะมาติดต่อซื้อผมวันก่อนเนี่ย ดู นี่วัดระฆังพิมพ์ให้ญ่
โอ มวลสาร
นี่พิมพ์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับเนี่ยป้าป๋าเอาพิมพ์เอาเลือกองค์ใหญ่ๆใหญ่ๆองค์ไม่ใหญ่ผมก็เอาไปนู่นเนี่ยคุณดูสินะการวัดเนี่ยวัดดิ เนี่ยวัด เห็นไหมนี่พิมพ์ใหญ่ เนี่ย 3.3 เซนติเมตรพิมพ์ใหญ่ เนี่ย
อืม แต่ยังเห็นเหมือนเป็นปูนเปลือกหอยอยู่
ใช่ครับเนี่ยล้างหลายชั้นเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยยังไม่สุดนะนั่นมันปูนอยู่นะที่กูออกไปแล้วนั่นเหลือจะเสร็จปูนอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะขึ้นกล้องให้ชมเนี่ยปูนเนี่ยนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นนั่นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นนั่นเลยไหมเนี่ยเป็นหลายชั้นนะอ้าวเนี่ยคุณดูดิ
อืม ครับโอ้หลายชั้นเนี่ย อืม
เนี่ยหลายชั้น นั่นเข้าไปนู่นชั้นใน
โอ้
นี่ชั้นนอกนี่ชั้นนอกเนี่ยนู่นชั้นในสีเหลืองๆขี้กูออกไปแล้วไอ้ ขี้กูออกไปแล้วแล้วถึงเนี่ยเป็นชั้นเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม เนี่ยนี่ล้างถ้าไม่ล้างนะ น้ำในเจดีย์อยู่ชั้นล่างสุดชั้นที่5นะ จะเกาะบางและกัดแต่มีขี้กุ
อืม
นั่นอยู่นี่ก็วัดระฆัง ครับนี่ก็วัดระฆังนะจะบอกให้นะเนี่ยคุณดูดิ เนี่ย
นี่สมัยป่าที่ใช้
แล้วพุทธคุณนะโอ้โหจะบอกใครนี่เนี่ยองค์นี้สุดยอด
ครับ
ดูสิ ถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะตกใจโอ้โหเนี่ยคุณมาถูกทางคุณมาเห็นอย่างเงี้ยแล้วคุณ จะตกใจเลยไหมเห็นไหม ดูเนื้อสิ
ครับ
นั่นเนื้อระฆังนี่ 3.5 เซนติเมตรเห็นไหมเห็นไหมนี่พิมพ์ใหญ่นะ นี่พิมพ์ใหญ่ นั่น พิมพ์ใหญ่
อันนี้ท่านอาจารย์โฆษิตกำลังสอนให้แบบสดๆนะฮะ
ครับเห็นไหม
แล้วก็ศึกษาแบบอย่างลึกซึ้งนะฮะ
ครับ เนี่ยดูมวลสารดิ
โอ
เห็นไหมครั้บเห็นไหมนี่ดูโอ้ยผมขนลุกไปเนี่ย แม่คุณนะอายุจะยืนต่อไปแต่โอ้โหผมบอกตรงๆกินนะถ้าเราได้น้ำมนต์จาก3วัดก็ดี น้ำมนต์ 3วัดหมายความว่าเราไปวัดนั้นวัดนั้นวัดนั้นวัดดังๆหน่อยอะไรหน่อยแล้วก็เอามาเทรวมเวลากินแล้วแห้งแต่เริ่มแห้งแล้วเอาน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำสะอาดเติมไปเติมไปเติมไป
อืม อืม ครับ
นั่น
แต่แข็งมากนะครับ ผมว่าแข็งมาก
อ๋อดีนะผมลืมบอกก็อย่ากัดแรงๆนะ หักนะ ดูดินู่นนู่นปูนเห็นไหมปูนปะขอยนู่น
อืม
นู่นนี่มวลสารทั้งนั้น ครับโอ้โหจริงเลยนี่วัดระฆังนี่พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่นะ
ครับนี่พิมพ์ใหญ่
อันนี้อาจารย์ มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เอาไป
ให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
ทำน้ำมนต์นะฮะ
ทำน้ำมนต์ครับ
ทำน้ำมนต์กินนะ
องค์นี้ก็สวยมากเลย นี่ก็พิมพ์ใหญ่
อ๋อพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับ นั่นก็พิมพ์ใหญ่ เนี่ยทั้งนั้นเลยปกติผมไม่ให้ใครหรอก มาขอนี่เจ อันนี้ เจดี นี่เจดี ผมลองดูให้ดี
เก็บบัวตูมนะครับ
น่าเป็นเกล็ดบัวตูมเห็นไหมแต่เป็นหัวจุกโดนไหมนี่เห็นไหม
อ๋อ
ได้นะครับ เนี่ยเกล็ดบัวตูม เกล็ดบัวตูม
ด้านหลัง
ดูเนื้อเราต้องดูเนื้อเกล็ดบัวตูมเนี่ยมีบางขุนพรหมและวัดระฆัง
อืม
ครับ
เก็บบัวตูมสักค่รู่นี้นะฮะ
นี วัดระฆัง เนี่ยนี่วัดระฆัง ครับนี่ล้างกัน เนี่ยดูหน้าอกเนี่ย เนี่ยเกล็ดบัวตูม เห็นไหมนู่นตัวหัวจุกเนี่ยหัวจุก
อ๋อ
เนี่ยวัดระฆัง เนี่ยเกศบัวตูมเนี่ยจะเป็นบัวร่มเย็นเป็นสุขกินแล้ว ใส่ขึ้นคอเพราะว่าพอเราใส่ขึ้นคอแล้วเนื้อของท่านจะเปลี่ยน
ครับ
คุณเช็ดตรงหน้าผากคุณดิ
เช็ดหน้าผากครับ
แถวเนี้ย แต่อยู่ห้องแอร์ อยู่ห้องแอร์เนี่ยไม่มีเหงื่อ แต่ป๋าบอกว่าถ้าไม่มีเหงื่อมึงทำแบบนี้สิพระจะเปลี่ยน
อืม
เราไวด้วยก็จะพระป๋าบอกทำแบบนี้ ถ้าไม่มีเหงื่อ กูให้ลูกน้องกูใส่ ทำสวนทำไร่ นะลูกน้องมีเยอะ แล้วก็ เอาคืนพอเหงื่อซึมนะเนี่ยพอเวลาเราใส่อย่างเงี้ย
ครับโอ้
เนื้อจะเข้าในขึ้นกล้องไปปั๊บ
โอ้ <laughs> คนละอย่างเลย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง พบแห้ง เป็นไง
อ๋อ
เนี่ยขึ้นคอได้องค์เนี่ยขึ้นคอได้เลยนะให้ลูกหลานนู่นโอ้เห็นไหม
โอ
เนี่ยไว้ศึกษาเนี่ยเหมือนกัน
้
ปึ๊บเหมือนกันเลย
ครับ โอ้ <laughs> สีเปลี่ยนทันทีเลย
เป็นไงครับอ่ะ
มันยิ่งใสยิ่งสวยใช่ไหมฮะ
ก็เนี่ยแห้งไงเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้เลยอยู่ในถุงนั่นแบบนี้เขาล้างมา
อืม
เราถ้าเราได้ขึ้นเหือนู่นนี่เนื้อท่านก็จะเปลี่ยนแบบนี้ไงคุณ เนี่ยพุทธคุณเหมือนกับพระสมเด็จสวยๆอ่ะ
โห ครับ
ของเซียนที่ราคา10 ล้าน20 ล้านน่ะกูใส่องค์เนี่ยกูว่าของกูแท้
ครับ
ถ้าพระแท้ทำให้แคล้วคลาดเครื่องบินสตาร์ทไม่ติด
อืม
วันนี้อย่าไปสตาร์ทไม่ติดแบตไม่มี
อืม
แบตเสื่อมอย่าเพิ่ง
อืม
จริงไหมครับผิดเวลานิดเดียวปวดท้องเยี่ยวเข้าปั๊ม
ครับ อืมอืมอืม
ปวดท้องเยี่ยวเข้าปั๊มถ้าไปมึงตาย
อืมอืม
แคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
อยู่ยงคงกระพันนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ฟันแทงไม่เข้าไม่ใช่นะ
อืมอื
ครับขอให้มึงเนี่ยทำความดีมึงอย่าไปโน่นนี่ทำแต่ความดีอย่างเดียวอย่าไปคิด
ม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม
ครับ โอ
เอาองค์นี้ไปเอาองค์อื่นแทนมา
้ ครับได้แล้วครับอาจารย์เดี๋ยว
องค์นี้ไม่สวย
ครับ
นี่ ถ้าไม่ใส่น้ำมนต์นะฟังนะ เก็บไว้ได้เลย
โอ้
เอาแม่องค์นี้ก็แล้วกันไปทำน้ำมนต์องค์เดียวพอองค์นี้เก็บไว้ศึกษา 3 องค์จบ
ครับ อืมโอ้โห